สวัสดีครับนักเรียนกลับมาพบกับคุณ KruTurk อีกแล้วนะครับหรือคุณครูชนกันต์แถบทองคุณครูผู้สอนวิชาวิทยาการคำนวณชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 โรงเรียนอนุบาลเคหะบางพลี10 ปีสปช สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสมุทรปราการเขต 2 ครับ ในวันนี้นะครับนักเรียนเราก็จะมาเรียนกันในเรื่องการใช้งานอินเทอร์เน็ต ในครั้งที่ 1 นะครับ คุณ KruTurk เชื่ออยู่แล้วว่านักเรียนทุกคนเนี่ยสามารถใช้งานอินเทอร์เน็ตได้นะครับแต่ก่อนอื่นเลยเนี่ยนะครับนักเรียนลองคิดดูสิครับว่านักเรียนใช้อินเทอร์เน็ตในการทำอะไรบ้าง นะครับ เล่นเกมหรือเปล่าหลายคนอาจจะต่ออินเทอร์เน็ตเพื่อเล่นเกมนะครับ Facebook นะครับคุณ KruTurk เชื่อว่านักเรียนทุกคนมี Facebook อยู่แล้วจะเป็นในส่วนของ Google นะครับซึ่งนักเรียนอาจจะค้นหาข้อมูลรูปภาพวิดีโอหรือสิ่งที่นักเรียนอยากทราบใน Google นะครับ จะเป็น TikTok นะนักเรียนทุกคนเล่น
ธาตุไฟคือความร้อนแรง
TikTok กันเป็นเกือบทุกคนนะอาจจะเห็นคลิปอะไรเด็ดๆใน
พร้อมแผดเผาทุกสิ่ง
TikTok กันบ้างล่ะ
แรงอีก แรงอีก ธาตุไฟคือความร้อนแรง พร้อมแผดเผาทุกสิ่ง แรงอีก แรงอีก
เอาละครับคุณ KruTurk เชื่อว่านักเรียนทุกคนเนี่ยเคยใช้งานอินเทอร์เน็ตกันแล้วแต่หลายๆคนอาจจะยังไม่ทราบว่าอินเทอร์เน็ตคืออะไรนะครับอินเทอร์เน็ตคือเครือข่ายคอมพิวเตอร์นะครับเครือข่ายของคอมพิวเตอร์ที่เชื่อมต่อกันเป็นจำนวนมากครอบคลุมไปทั่วทั้งโลกนะครับทั่วทั้งโลกของเราปัจจุบันเนี่ยมีเครือข่ายของอินเทอร์เน็ตนะครับครอบคลุมไปหมดทั้งโลกนะครับทำให้การเคลื่อนย้ายหรือส่งผ่านข่าวสารนะครับข้อมูลจากที่1ไปอีกที่ 1 กระทำได้โดยง่ายนะครับนักเรียนสังเกตว่า นะครับไม่ว่าเราจะอยู่มุมไหนของโลกเนี่ยถ้าเราสามารถเชื่อมต่อกับเครือข่ายอินเทอร์เน็ตได้เนี่ยเราสามารถเข้าถึงข่าวสารข้อมูลต่างๆนะครับอย่างเช่นการแข่งขันกีฬาโอลิมปิกนะครับที่กรุงโตเกียวนะครับ ถึงแม้ว่าประเทศญี่ปุ่นจะอยู่กันคนละประเทศกับประเทศไทยอยู่กันคนละที่แต่พอมีอินเทอร์เน็ตเนี่ยทำให้นักเรียนสามารถดูการถ่ายทอดสดกีฬาต่างๆนะครับผ่านทาง YouTube หรือทางโทรทัศน์ก็ได้นะครับโดยอินเทอร์เน็ตเนี่ยไม่จำกัดเรื่องระยะทางและเวลาสามารถส่งข้อมูลได้หลากหลายรูปแบบนะครับเช่นส่งเป็นข้อความภาพนิ่งภาพเคลื่อนไหวนะครับ เสียงโดยอาศัยเครือข่ายโทรคมนาคมเป็นตัวเชื่อมต่อเครือข่ายครับ เมื่อนักเรียนรู้จักกับอินเทอร์เน็ตแล้วนะครับต่อไปคุณครูเติร์กก็จะพานักเรียนไปรู้จักกับเว็บเบราว์เซอร์นะครับ ว่าเว็บเบราว์เซอร์คืออะไร มารู้จักกับเว็บเบราว์เซอร์นะครับเว็บเบราว์เซอร์นะครับคือซอฟต์แวร์หรือโปรแกรมที่ใช้ในการเข้าถึงข้อมูล หรือติดต่อสื่อสารกับระบบสารสนเทศ นะครับหรือ นักเรียนนึกถึงตัวโปรแกรมที่จะพานักเรียนเข้าไปใช้งาน อินเทอร์เน็ตได้นะครับ ซึ่งอยู่บนเครือข่ายคอมพิวเตอร์ที่ชื่อว่า World Wide Web นะครับหรือ WWW นะครับการสืบค้นสารสนเทศใน World Wide Web เนี่ยจำเป็นที่จะต้องอาศัยโปรแกรม นะครับในการเข้าถึงแหล่งข้อมูล พูดแบบนี้นักเรียนหลายๆคนอาจจะยังงงแต่ถ้านักเรียนไปเห็นหน้าตาของโปรแกรมนะครับคุณครูเติร์กเชื่อว่านักเรียนหลายคนเคยใช้แล้ว นะครับ หน้าตาของโปรแกรมเว็บเบราว์เซอร์นะครับหรือโปรแกรมที่จะให้นักเรียนเนี่ยเข้าถึงข้อมูลอินเทอร์เน็ตได้นะครับซ้ายมือสุดเลยGoogle Chrome นักเรียนหลายๆคนอาจจะพูดว่า นี่ไงคะเข้า Google ค่ะหรือตัว E นะครับตัว E สีฟ้าๆก็คือ Internet Explorer นะครับหรืออีกตัวหนึ่งนะครับที่มีเหมือน วงล้อมสีส้มๆนะครับชื่อว่าโปรแกรม Mozilla Firefox นะครับหรือตัว O ที่เป็นเหมือนแหวนนะครับ สีแดงๆก็คือโปรแกรม Opera และซ้ายแล้วขวามือสุด นะครับขวามือสุด ก็คือโปรแกรม Safari นะครับซึ่งอยู่ใน ผลิตภัณฑ์ของ Apple นะครับซึ่ง ผลิตภัณฑ์ของ Apple ก็คือเช่นพวก iPhone iPad นะครับนักเรียน การใช้งานเว็บเบราว์เซอร์เนี่ยส่วนใหญ่นะครับที่คุณครูเติร์กสังเกตนักเรียน ในรุ่นที่ผ่านมาหรือนักเรียน ที่เคยเรียนในชั้นประถมศึกษาปีที่3นะครับส่วนใหญ่ก็คือจะใช้งานเว็บเบราว์เซอร์ในเรื่องของการค้นหาข้อมูลค้นหาสิ่งที่นักเรียนสนใจ นะครับหรือค้นหา รูปภาพนะครับ รูปภาพที่เราชอบ หรือศิลปินดาราที่เราชอบนะครับ ในเรื่องถัดมาที่ เว็บเบราว์เซอร์หรือโปรแกรมเว็บเบราว์เซอร์เนี่ยสามารถทำได้นะครับ อย่างเช่นของในเรื่องของ Google Map นะครับ การค้น ดูแผนที่นะครับ แผนที่ประเทศของเรา แผนที่สถานที่ หรือบางคนก็ชอบไปดูฟังก์ชัน Street View นะครับ ไปดูว่ารอบๆบ้านเราเนี่ยมีลักษณะเป็นยังไง หน้าตาของถนนเส้นนี้เป็นยังไง หรือบางคนก็ชอบไปเที่ยวต่างประเทศโดยการผ่าน Google Map นะครับ นักเรียนหลายๆคนเนี่ยสามารถเปิด Google Map กันได้นะครับ สำหรับวันนี้นะครับ คุณครูเติร์กก็ให้นักเรียนรู้จักว่าอินเทอร์เน็ตคืออะไรนะครับ ให้รู้จักโปรแกรมเว็บเบราว์เซอร์นะครับ ว่ามันทำหน้าที่อะไรและมีอะไรบ้างสำหรับครั้งหน้าจะมาเรียนกันเรื่องอะไร โปรดติดตามตอนต่อไปนะครับนักเรียนสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ